สาธุสาธุขอให้มีโชคใหญ่ครับ ตอนนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง พร้อมทีมงานอยู่ที่ วัดบ้านปากน้ำวัดบ้านปากน้ำบุงสะพังอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี อันนี้เป็นตำบลกุลาดครับ
อ๋อ อันนี้ตำบลกุดลาดบ่ครับนี่
ครับผมตำบลกุดลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ตำบลกุดลาด วัดปากน้ำค่ะ
หลวงปู่เงินหรือว่าหลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงิน
อายุ 700 ปีครับ FC เนาะ
พอดีคุณแม่เพิ่นมา
ครับ อายุเจ็ดร้อย
มี
ทำบุญเนาะ
ปี
ประชาชนชาวบ้าน
ค่ะเพิ่นก็เลย
มากราบนมัสการมากราบขอพรหลวงปู่นี่ครับ
สิมาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภค่ะ
หลายครับ FC มาทุกจังหวัดแหละครับ
ค่ะ
ดาราศิลปินนักร้องก็มาหลายครับ FC มามื้อนี้คุณแม่เพิ่นจุดธูปเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับแม่ติ๋มสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีครับแม่ติ๋มสวัสดีครับ
คุณแม่ชื่ออะไรครับนี่คุณแม่
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
คุณแม่ชื่อหยังครับ
ชื่อเจียนจ้า
แม่แม่แม่เจียน
เจียนจ้า
เจียน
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 ครับผม
แม่เจียน
คุณแม่เจียนกับคุณแม่ติ๋มค่ะ
อ่าคุณแม่อธิษฐานเลยครับ อ่ะแนวทาง
ค่ะ
แม่เจียนถาถาเขย่าน้ำก่อนครับคุณแม่ เอาสามตัวสองตัวเมื่อบานก่อน เพื่อได้รางวัลใหญ่เนาะครับ
ครับ
อยู่อำเภอน้ำขุนนะครับ FC แห้งๆเลยครับคุณแม่ใหญ่ฟูลงหลายอันเลยครับ
อำเภอน้ำขุ่น
ให้เอาอันเดียว <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่นสวยงาม สวยงามครับ สวยงามมาแล้ว
เลขตัวใดคะคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแม่เพิ่งก่อน
รางวัล
สองสองบอก
ฮะ
สองสอง
เอาทองมีสามดาวเอามาเลยครับหยิบมาให้
ค่ะ
FC เบิ่งก่อน
สองสอง
แม่นอยู่บ่
สองสองค่ะ
ใส่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะให้ช่องช่องมีสามดาวบนก่อนค่ะ
อ่ะเบิ้งทีละช่อง คุณแม่เอาอีก
สอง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 
ตัวนี้สองตัวล่างเอาอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
สองสองเนาะค่ะ
เอาสองสองด้วยครับ พี่น้อง FC สอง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 ครับ
คุณแม่ติ๋มเนาะเพิ่นเขย่าเนาะ
ตึ๊บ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 
ครั้งแรกได้สองสองครับ
อ่ะมาแล้ว มาแล้วแม่ติ๋มของเรา
ค่ะ
สองสองได้ครับพี่น้อง FC ครับ
อยู่บ้านยังครับนำคุณนี่
อยู่บ้านตะโกยค่ะ
ครับ
ตัวใดคะคุณแม่
อยู่บ้านตาโกยเนาะคุณแม่ติ๋มเนาะ
เจ็ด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 บอกค่ะ
เลขเจ็ดตัวเดียวเหรอคะ
แม่นค่ะเลขเจ็ดตัวเดียว
เลขเจ็ดตัวเดียว
ฮะ
เลขเจ็ดตัวเดียว
นะคะ
หวยมัน
โอ้ย
FC
มาร่วมใส่กันนี่ก็เป็นสองสองเจ็ดแล้วครับ
นี่ค่ะเลขเจ็ดตัวเดียวค่ะ
ว่ามันสิ
เนาะครับคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ
สามตัวได้
เอา
เทิงเทิง
บาทนี่
ร่วมสิกันค่ะ
เทิงเทิงเดี๋ยวก่อนคุณแม่เดี๋ยวก่อนมันวันวันจะได้อยู่นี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 ่เดี๋ยวก่อน
ต้องเอาร่วมสิกัน มันสิเป็นเจ็ดสองสองหรือสองสองเจ็ดก็ได้ค่ะ
สองสองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
หรือมันหรือมันเจ็ดเจ็ดหรอบ่เนี่ย
เจ็ดตัวเดียว
บอค่ะเลขเจ็ดตัวเดียวค่ะเพราะว่า
เลขเจ็ดตัวเดียว
ใส่ตัวเดียวอยู่ทางไหน
เพิ่นเขียนเพิ่นเขียนเรียงกันนะคะ
สองสองเจ็ด
มันเขียนเรียงกันได้หลาย
โอ้โอ้เรียงกันได้หลายเลย
ค่ะ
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 อันนี้เป็นสองสองเอามาอีกแผ่นหนึงครับ เอาเอามาอีก
สองสองลงก่อนเจ็ดน้ำกลนก็ต้องสองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
เออเพราะว่าเพิ่นเขย่า
ค่ะ สองสองเจ็ด
เอาดีๆนะครับคุณแม่บาทนี่
เทื่อแรกสองสอง
มาได้สามตัวมาแล้ว
ค่ะ สามตัว
เอาโอ้เพิ่นสิหาสองตัวบาดนี้เนาะโอ้ครับ
ที่หาสองตัวครับ ตึ๊บมามาแล้วทองมีสามดาว
เอา
ค่ะ
แม่ติ๋ม
ยังไงล่ะเนี่ย มันแดงจางๆ เจ็ดสี่
ตัวใดครับบัดนี้
หืม
สองสี่สอง
สี่หรือเจ็ดโอ้สองสองสี่บ่
อ่ะ
สองสี่
สองสี่
เดี๋ยวเลยค่ะให้ FC เบิ่งกันค่ะสองสี่ค่ะ
สองสองเจ็ด
สองสี่สองสี่
สองสองเจ็ดกับสองสี่
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เราไปเก็บที่เดิมบ่
ค่ะ
นี่ครับเอาแม่แม่
สองสองสี่
ไปเก็บที่เดิมไม่นอนมัน
สองสองเจ็ด
แม่เกียน
กับสองสี่
เขย่านะครับคุณแม่เขย่าบ่
จ้ะ
คุณแม่สิเขย่าบ่ครับ
บ่
บอค่ะ
เอาบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
มันมันมันสิหลายโพด
มันคือหลายคน
ครับขอบคุณครับแม่ติ๋ม
อ๋อ
นะคะเนาะ
ครับขอบคุณครับคุณแม่เตียนครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ คุณแม่ขอบคุณ
ขอบคุณครับแม่
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เตียนขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ติ๋มขอบคุณครับ
พอดี มาทำบุญคุณแม่เพิ่นกับเขย่าเซิมซี่ไปฝาก FC
ได้โชคนำ
คุณแม่
ให้มีโชคเนาะครับคุณแม่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่
ให้มีโชคนะครับ
แม่ติ๋
ะ
คุณแม่
มครับคุณ
ขอบคุณค่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ะขอบคุณค่ะ
เป็นมาครับครอบครัวครับ
อ่า
ให้เด้อติ๋มของเฮาครับ
เพิ่น
สองสองสี่กับสองสี่
ตอนที่เลขอะไร
คุณแม่เพิ่นก็ได้เดินทางมาทำบุญเนาะมาจากอำเภอน้ำขุ่นแม่นบ่
สองสองแล้วก็หนึ่งสองก็ได้เจ็ด
นี่ครับเลขทะเบียนรถเพิ่นเนาะครับเนาะ
เป็นสองสองเจ็ดครับ FC เลขสามตัว
คันนี้ครับเพิ่นขี่มาครับ
แล้วก็มาเขย่าอีกครั้งที่สามครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ FC มันในท่อมีสามดาวได้เดิน
เป็นสองสี่สอง
วัด
ทางมา
สี่
ปากน้ำ
ที่วัดปากน้ำนะคะเนาะ
สองสี่กับสองสองเจ็ดครับตัดเลนอยู่ในนี้เนาะ
วัดปากน้ำบุงสะพังนำชม
อำเภอน้ำ